แหมทำไมเพิ่งมาล่ะครับ
กว่าจะร้องเพลงกล่อมเมียหลับนะมันแสงยากเย็น
เอาแล้วเฮียร้องเพลงอะไรกล่อมเมียครับ
ไม่ผีโกชนะธรรมดากวดเกียนเรานั้นเป็นคนเรียนยอมรับความเป็นจริงรู้ว่าตวนตักใจทั้งที่แสงจะทรมาน
ครับเฮียครับสงสารหูผมนะครับฟังแต่อะไรเฮี้ยๆมาทั้งเต็มหูไปหมดแล้วครับ
ไปร่ำรวยอะไรบ้า
ก็ไปทำบริษัทข้างๆสังเจ้าเกี่ยวกับกังบิง
นกแอร์
นกกาจิบนกกระจอก
อ้าวก็มาทำอะไรแถวนั้นน่ะ
คงไปทำบุญที่สังเจ้าเขาก็อยากมาสะเดาะเคราะห์ปล่อยนกปล่อยปลาพวกก็ไขนกให้เขาปล่อย
นกของลือหรือเปล่าวะที่ปล่อยไปแล้วอ่ะแล้วสองนาทีก็บินกลับมา
เอาฝิ่งลงอ่าลงลงลงพอมันได้กิ่งฝิ่งเดี๋ยวมันก็กลับมาหาเรา
ชื่ออะไร
เอาพ่อตั้งหรือแม่ตั้งครับ
เอาที่พ่อหรือแม่มันตั้งก็ได้
กฤษดาครับ
มันสะกดยังไง
กอไก่ครับ
ตัวอะไรต่อ
รอลึ
รอลิงสระอือ
ไม่ไม่ใช่ครับ
รอเรือสระอือ
ไม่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 ใช่ครับ
รอจุฬาสระอือ
ไม่ใช่ครับพี่
รอลึยังไงวะ
คือถอถุงมีหางอะนะสบฤษีครับ
ต่อไปตัวอะไรต่อ
ดอครับ
ดอเด็กหรือดอผู้ใหญ่
ดอเด็กครับ
ตีโค้งเขียนยากมากใช้วาดเป็นรูปได้ไหม
เอ้ยอย่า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 ครับพี่อย่าวาดเป็นรูปครับเดี๋ยวมันจะน่าเกลียด
กฤษดานามสกุล
หีบนอกครับ
นี่นี่ใช่ไหม
เว้นมันก็น่าเกลียดเลยครับพี่
เองก็อ่านรวบคำสิ
ถ้าพี่เอาไปรวมกันแบบนี้นะครับนามสกุลผมมันก็ไปอยู่บนหน้าอกกันสิครับเนี่ย
เอาเธอชื่ออะไร
จอมใจหีบนอกค่ะ
เคยอยู่บนอกเขาไหม
ไม่หรอกครับผมจะไม่ให้เมียขึ้นอกขึ้นหน้าหรอกครับ
ถือ
มันจะเหม็นนะพี่
มันไม่ใช่แลคตาซอยอะ
แลคตาซิดค่ะใช้แลคตาซอยมดดำจะขึ้น
มาแล้วครับน้องบัวตองหมายเลขเจ็ด
สวัสดีค่ะ
หมุนตัวดูหน่อยดิ ไม่ใช่ไข่ย่างไม่ใช่อย่างนั้น
เห็นน้องเขาอย่างนี้นะแต่น้องเขาเป็นคนซ่อนรูป
ต้องไปกี่ใบครับ
สามใบค่ะเออจะบ้าเหรอคะคุณหมายถึงว่าพอถอดมาแล้วเซ็กซี่อะค่ะ
คุณรับผมได้ไหมครับคราวที่เรียกมาเรียกเด็กคนหนึ่งอะเข้าห้องนะแค่ว่างผาดขี้แตกซะละ
ฉันน่ะต้องถามคุณมากกว่าว่าคุณน่ะรับฉันได้ไหมพอถอดออกมาแล้วดิฉันเนี่ย
โอ้โหใหญ่ละครับ
เหม็นค่ะ
อ้าวสวัสดีเสียซะ
สวัสดีทุกคน ลุงพ่อมึงสิมึงเรียกลุงเรียกพ่อซะดีกว่าลุงนี่พี่พ่ออีกทีนึง
เฮียเลือกคนไหนนะครับ
เอาสองตัวเลยนะถอดเกียร์ตัดหัวฟักไส้ใส่ถุงมาเลย
อันนี้หมอนวดนะครับไม่ใช่ปลาสลิด
ไหนบอกเราพามาลงอ่างนี่มันกระมังนี่
หากน้ำอ่ะมันใหญ่ถ้าเกิดเฮียลงไปแล้วจมน้ำตายใครจะรับผิดชอบนี่นะคะ
อะไรนะ
ทำไมส้นตีนดำดำล่ะคะ
ส้นตีนที่ไหนแล้วนี่มันหน้ากู เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
สบู่เหลว
ทำไมมีลูกหมาด้วยล่ะจ๊ะ
อ๋อที่เขาแปะรูปหมาน่ะเขาเขียนไว้ว่าให้ใช้กับคนไม่ให้ใช้กับหมา
เช้าแล้วอ่ะ มันคงไปแล้วล่ะพี่
ยังอยู่
เข้ามาอยู่ทำไมเนี่ย
ก็อยากมาเล่นผีผ้าห่มด้วย
นี่มันใช่เวลาเล่นผีผ้าห่มไหมเนี่ยไปที่ชอบที่ชอบเถอะ
พอดีชอบที่นี่
ไปละ
พี่บุตรตองจะต้องเป็นห่วงเรื่องสาเหตุการตายของแกแน่เลยอ่ะ
นี่ยังยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกเหรอเนี่ย
ฉันยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เพราะว่าไอ้คนที่สมควรรู้มันยังไม่รู้